อาหารเที่ยงค่ะวันนี้อาหารเที่ยงนะคะเคบับค่ะอู้เคบับกรีตาเคบับตุ๋นนะคะ วันนี้จะทานกับข้าวนะคะพี่น้อง วันศุกร์นี้นะเด็กไม่เยอะค่ะพี่น้องมี20 กว่าคนเนาะ ก็อันนี้ข้าว อันนี้มันต้มนะคะ มันหวานเนาะมันเทศนะคะอันนี้ ต้มต้มนะคะพี่น้อง อันนี้เราอบไม่ได้ต้มเนาะ อันนี้ก็นิดหน่อยนิดหน่อยอบอบต้มต้มพี่น้อง มันเทศอบ เคบับ เนื้อตุ๋นนะคะเคบับตุ๋นตุ๋นนะคะพี่น้อง และแขก วันนี้ผักมีไม่เยอะค่ะมีแค่นี้นะคะ
Bamya getireyim mi? Çorbaya. Getirirsen bu önünden şey getir yani şey, gerek yok da tamam bacım bamya getiririm. He. He.
Lägger ut på TikTok där någonting. Japp. Här är TikTok.
Det är TikTok.
เฟซใน YouTube
YouTube.
เด็กมาแล้วนะคะพี่น้อง มาแล้วค่ะ
Okej.
เฮ้ยเฮ้ย Fint Tarik, ja.
Ja, vad ska du ha för grönsaker?